ใส่กล้องเด้อหันไปทางฝุ่นได้อยู่สวัสดีจ้ะ
ผู้ไทยแล้วบ่ต้องกล้อง
มาต่ออีกคลิปบ่จ้ะ
เจ้าของสวนใหญ่มา
ทุกคนลุ
พี่พี่หอมนี่
ลุย ลุยเก็บผักอย่างคักเลย อืม
เดี๋ยวตาไทยตู่
ก็ลุยเก็บผัก
ร้านร่วมที่เราพูดเอาไว้อย่าง
เก็บของมัน
นั่นปื้ตัดให้แน่มือเสาสิตัดนั่นอัน
มันเป็น
ย่านมันล่มใส่อันนั้นเจ้าของมีปัญญา
ตัดสั้น
ตัดบักฮุ้ง
เออตัดไว้เดี๋ยวกูสิไปซอยเฮ็ดปุ๋ยหมัก
เอามาปลูกใหม่เอาพันเตี่ยมาปลูก
กูตัดมือเสาได้สองเหงานะ ตัดให้อีกแน่
ไปไปไปหมดสิยองคนละละ
โอ้ย เนาะเก็บผักผักอีตูเอ้ยต้นหอมเอ้ย
หนีหนีเห็นบ่เนี่ยเอามือปัดละเห็นบ่
โอ้ย
นักเลงมัน
พี่น้องร้านซ้ายข่อยนักเลงแฮะ
นักเลง เจ้าของสวนมาแล้ว
ผู้เจ้าของสวนมาสั่งงานแหละเพิ่น
เจ้าของสวนมา
ผู้จัดการสวนยายสุ่มนะ
ตัดคอมันทำไมโคนโคนเอามือปัดไวไวผู้จัดการไง
ในหัว
แล้วเอาปืนรับนี่แล้วมันสิตกใส่ผัก แล้วเอาวางไว้เดี๋ยวสิแบกไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ในหัว
ระวังมีด ตัดผอมตัดหอดต้นบักฮวงนะพี่น้องจ้า อึบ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 หนักอยู่ไหนครับมีดมีด พี่พี่พี่เอามาทางผีปืด แบกมาทางผี
อันนี้น้ำมันยุ่ยอยู่
มาว่าง
น้ำน้ำมันเป็นยุ่ยเวลาตัด
สมหนาพื้นบ่เป็นตะหมากบ่จับ
มันเผ็ดแห้ง
ว่างไว้นี่
อือ
เออ เออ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 ระวังมันถืออันนี้เด้อ
ไปเหยียบมันเอาได้น่ะเอากระตะกร้าออก เพราะว่าเป็นหอมแดง
หืม
บอกเขาเอียง
เออเออหั่นละเดี๋ยวมื้ออื่นสั่งสีซอย
กินได้แล้วเนี่ย
คุณเขาซุ่มนุ่มกัน
ย้อนไปกินนี่
เขาซุ่มนุ่มกันเก็บผัก
เอาไปใส่แล้วครับ
เบิ่งบักทั่วนี่มันมีพ่อได้ยำบ่นี่
ยิ้มยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวที่โดน
หนูหนูหันหน้ามาสิลูก ทุกคนหันหน้ามาหันหน้ามาหาหน่อยจะจะจะถ่ายเป็นภาพหน้าปก น้อยอย่าใส่ดากใส่หันหน้ามา
เนี่ย
หันหน้าใส่กล้องจะใส่ดากใส่กล้อง
หันหน้ามาแน่มิวมิวลุกขึ้นหันหน้าก่อนสิเอาภาพหน้าปก เถิบออกมาอีกแน่
น้องน้องไม่พลาดใครเลย
หันหน้ามาก่อน
ขันมันออกดอกมันใบมันเกมันบอก
น้องๆหันหน้ามาก่อน
เหม็นเน่าครับน้องน้องครับ น้องน้องเหม็นเน่าครับผม
โอเค
น้องน้อง นี่เลยพี่นางอ้วนๆนี่ตัดออก นี่ มันขึ้นไปแห้งหยอดออกดอกไปมันก็สิแก่แล้วบัด
อืม
ไม่สุ่มเราบ่เด็ดดอกมันดอก
เด็ดหยัง
ให้อีตู
อ๋อกระปล่อยให้มันเป็นหมากเนาะ
อย่าปล่อยหลาย มันขึ้นมาหั่นมันที่นี่มันมันออกมันเศร้าสุดอีหลีเลยมันออกดอก ใบมันบอก
ตัดออกต้นมันออกก็ตัดตัดตัดลง
ตัดดอกมันลง
แตกไหม
มันบอกคือใบมัน
ตัดออกมันก็ขึ้นใหม่ตัว
ตัดไว้แล้วเรา
เอามาเปิดมีดสิซอยอีกมืออื่นอยู่
จับลายบ่บอกมา
จัก
บอกหูโอ้
อืมอืมไป เด็กกันแล้วก็จะสูงมึง
บอกม่วงนี่ตัวบ่บักเกเทศมาหาสิว่าบักเกเทศยังซอย
เขาลุยสวนยายสุมย่ำคำคำจ้ะ พระอาทิตย์กำลังตกผู้จัดการใหญ่น่ะเดินน่ะตรวจสวนค่อยนั่น ดูสิดู ดูสิดู ระวังนะลูกระวังล้ม
ลูกใช่ไหมเด้อ
อย่าอย่าอย่า
พูดไปคูดคาหน้าบ้านพุ่น เลยสวนไปขุด
ได้หลายบ่หนูมาหนูหนูมาเด็ดนี่ มาเด็ดต้นนี้น้ำแนว ของตุงไหม <laughs> โอ้ย ปัญหาของยายสุ่มดูดิ แดดสมุทรปราการมันจะขนาดไหนปลูกผักตายหมดเลยนั่น
ได้ก่อนนะ
นี่ไง เนี่ย เนี่ยสองต้นเลยเนี่ยสามต้นเนี่ยต้นเนี้ยเด็ด เออหัก ใบมันอ่อนอยู่นั่นน่ะ โอเคนู่นด้วยเออนั่นไม่ได้ได้หมดไหม
นี่
อันนั้นด้วยเออนั่นแหละมานี่มาต้นนี้นี่นี่ต้นนี้กำลังเป็นดอกสองต้นเลยเอ้ยสองไอ้นี่เลย
นี่ นี่อวบๆต่างหากนะไง
อืม ให้มันได้ใบอ่อนข้างล่างด้วยนะน่ะ
และนี่ไงอวบๆนี่
เออ
นี่
นี่ด้วย นี่นี่เออ หันแหละ
นี่
อืม นู่นนู่นนู่นต้นนู้นเงาคุณน้ำ เอามาทางนี้ อืมสีสัวตาน่ะ
โอ้ยมีด
เนี่ย เก็บเลย อืมนั่นแหละเด็ด
นี่ นี่ หมด
อืมพี่น้องพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
เกลี้ยงตรับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อืมณเวลานี้ เอาเธอคือบ่เก็บมาพักโหมนำเนี่ย
ที่ข้านลวก
บอก <laughs> กลับไปให้ญาติเธอน่ะแหละเนาะอยู่ลวกลวก
มาลวกแล้วไม่ทากันนี่
เขาก็สิลวกให้เธอกินตัว เออ สร้างปึกเปลี่ยนปีกเนาะ
ไว้นี่แหละ
พี่น้องหายกันอีกแล้วก็ยายสุม ลูกสาวยายสุมมันดื้อดื้อนี่
ผู้ว่าเขาอยู่ใส่
โอ้ย อยากขาทีมูลสิบเทียมิวนี่เด้มิว อันนี้พักโหมแม่นบ่มิว
อุ้ยมาแล้วเพลงเพลงมา
นี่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 มัดเด็ดนี่น้ำ
ทำมาผู้ว่าเขาอยู่ใส่ยืน
ต้มเปื่อยๆกินรักษากระเพาะตัวพักโหมมัน
อันนี้เอาก็ได้ก่อน
อือ ถ้าจะเอาก็ต้องไปนู่นไอ้หอไอ้ไอ้นั่นได้บ่ ผักบุ้งอะเด็ดเลย
ป้านั่นนะ
เออได้
คือน้ำมีดอันมีดเพิ่นก็บ่ว่างไดเพิ่นสิล้มทับมีด
ยังมาแต่ย่านแต่ย่านบอก
เออจังจะมาพาดไว้เฮ็ดหยัง
เอาน้ำปืนมาเมื่อกี้นี่เสียไว้นี่เพราะว่ามื้ออื่นสิฟันต่ออยู่
บ่ฮู้ได้ว่าแบกมีดนั่นโอ้ยกูก็ไปไสนั่นก็ได้
ขอโทษด้วยพี่น้องเขาก้มกะอย่าว่ากันนึกกะ ถ้าก้มเก็บผักเนาะมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ มุมกล้องอาจสิไม่สวยงาม
คือบ่หดน้ำซะก่อนจังเก็บ
เอาเอาอย่าหด มันจังบ่เปียกบ่เน่า
ป้าไผล่ะวะ
ว่านี่ล่ะ
อุ้ย
ไปใส่ตู้เย็นมันจังบ่เน่า
เขาหดแล้วเดี๋ยวเขาก็แห้งบ่ได้เปียกหดแบบนั้นหดพักซื่อๆ
พูดพูด
เอาเมานี่
อืม
ต้นหอม
ต้นหอมพูดมึงพี่น้อง
แล้วเจ้าเขาเก็บขายเขาก็หดน้ำคนตัวนี้
เข่งบักใหญ่
บ่แม่นเอาหดแนวนั้นหดน้ำต้นน่ะนะ
โอ้หอมป่อมคืองาม
บ่แม่นหอมป้อมเด้นั่น
ขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่าย
โอ้กะเพราขายเหรอร้อยยี่สิบ จ้ะ วันนั้นตัดให้ป้าหมูอยู่
นึกว่านึกว่าหอมปอม โอ้บ่ต้อง
ลกเงาที่มันอยู่ใกล้ๆนี่นี่
มีดเก็บง่ายเห็นไหมมีเยอะ
นี่ เห็นบ่นี่เงานี่
มีนั้นแบบ
เงาที่ห่างๆกันเออ เงาที่มันห่างๆเออ
ที่เปิดตัดให้ป้าหมู
นั่นล่ะเออ นั่นล่ะอย่าตัวใดมันอยู่ไกลอันผักขึ้นช่ายอย่าลกมัน
จ้าอ่ะเออ
โอเค
เอาไปห่อไว้เอาพอละ
อืม
เดินเดินเดินไปเดินไป
เดี๋ยวไปตัดอะไรก่อนข้าวหอม
ผักบุ้งกันตัดเอาบ่ผักบุ้งกัน
ผักบุ้งมันเหลือแล้ว
บ่ก็ตัดให้มันเตี้ยนเป็นรุ่นมันเนาะ
อันนี้ไม่เอา มันทำอะไร
ตัดแล้ว พี่หอมตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
นะ
หอมมันได้ไปสามหัวป้าเหมาเอาไหม ผักกาด
เอา
นู่นทางนู้นสามหัว
ตัดให้ป้าเหมาด้วยอันนั้น
แต่อีหุ่นนี้ยังไม่ได้นะอีหุ่นยังไม่ได้
ไอ้หมิวก็ยังไม่ได้นะผักกาดขาวอ่ะ
เหนียวเอาเปล่าอีหุ่น
ได้แต่ของไอ้หอมนะผักกาดขาวอ่ะ
เก็บอันพักต้นหงต้นหอมมันเก็บให้เรานั่นแน่
เราสามกอเอง
เราไปกินที่ไหนเราไม่ได้กินที่นี่
เราสามกอเอง
มันมีหลาย
อุ้ยหลาน
เราไปไหนเรา
เราจะไปกินที่เพชรงามที่หมู่บ้านเพชรงาม
เรามาดูนี่
เอาเมลมาเอา เอาเหมาเอาเปล่าเนี่ย
ถอนนี่เลยเนี่ยนั่นนั่น
ผักกาดขาวเนี่ย
นั่นต้นนู้น
เมลตะกำนะ
ของเธอนะสมควรใส่ถุงได้แล้วไปหาถุงอยู่หลังอยู่ตรงในครัวน่ะมามาหลายๆใบเลย ก็สิโซเหลกันในเด้อพี่น้องลงเล้งลงเล้ง เก็บผักเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังยายสุ่มสิเก็บผัก สิเก็บผักกาดให้เขาจ้ะ
เรา
อืมเขาคือใส่เลย เออ นั่นล่ะ
ฉันเป็น
เออ รีดจนมันแก่ออกนั่นแหละ
วัยรุ่น
นั่นแหละ เออ นั่น นอนลงทั้งขาง นอนลง เออ แบบนั้นล่ะ ใส่แบบนั้นล่ะ อืม อย่าเอาหัวเข่าไปหนิ่งผักนั่นนั่นนั่น มันสมควรบ่ป่า ต้องเคาะ มันไปทับผักนั่น โอ้ยเฮ็ดให้แต่หายอยู่บ่เซาอะโอ้ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องฝากเบิ่งฝากชม
ว่าคือปากเร็ว
ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้ยายสุ่ม ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยจ้ะ ขอบคุณที่ สนับสนุนและดูคลิปให้ยายสุ่มจนจบคลิปเนาะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายสุ่มด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย